จากปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา สู่ปีการศึกษา 2567 เราสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ยังคงต่อยอดแนวคิดพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญา คุณธรรมจริยธรรม และดำรงตนอยู่ในวัฒนธรรมที่ดีงาม ตามบริบทของความเป็นอาเนาะสโตย ประสานสัมพันธ์ความเป็นหนึ่งเดียวของติกาบูดายา ที่ล้อมรวมความหลากหลายให้งดงาม การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนจึงเป็นเหมือนสนามประลองขนาดย่อม เหมือนเวทีเล็กๆ ให้เด็กได้เลือกทำในสิ่งที่รัก และเรียนรู้ที่จะรักในสิ่งที่ทำ ผ่านกิจกรรมการแข่งขันทางด้านวิชาการและวิชาชีพ สอดคล้องตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งมุ่งเน้นให้เกิดทักษะสำคัญในศตวรรษที่ 21 และผสมผสานเทคโนโลยีกับการเรียนรู้ โดยไม่ได้หลงลืมวิถีความเป็นสตูล เมืองเล็กๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งกับพื้นทะเลป่าเขา ส่งผลต่อวิถีชีวิตให้ผนวกรวมความเป็นสตูลได้อย่างกลมกลืน และในปีการศึกษา 2567 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2568 มีกิจกรรมสำคัญ ทั้งการแข่งขันกิจกรรมที่แสดงออกถึงความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ กิจกรรมทักษะ กิจกรรมวิชาการ และนิทรรศการที่น่าสนใจจากทั้ง 19 หน่วยการแข่งขัน เป็นนิทรรศการที่เปิดพื้นที่ให้โรงเรียนได้นำเสนอตัวตน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเป็นอีกปีที่จังหวัดสตูลจะสร้างความเข้มแข็งบนฐานคิดที่เชื่อมั่นว่า เด็กๆทุกคนจะสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ เติบโตเป็นอาเนาะสโตยที่เก่งดีมีสุข และมีคุณค่าในตนเอง เริ่มต้นที่นี่ สองมือของพวกเรา พลังของชาวการศึกษาทุกคน